แฟรนไชส์เรารู้จักกันดี นะคะแฟรนไชส์นี่มันจะดูเป็นไงคะลักษณะมันจะดูเล็กกว่านิดนึงเนาะความรู้สึกใช่ไหมลายเส้นมันจะดูยิ่งใหญ่นิดนึงมันจะเป็นลักษณะของการผลิตเป็นโรงงาน
จะบอกว่าอะไร จากอะไรก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ยโคตรแม่รั่วเหมือนกัน
นะคะแต่แฟรนไชส์เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เราจะเห็นว่าแฟรนไชส์เนี่ยมันจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กก็มีขนาดกลางก็มียกตัวอย่างนะคะเช่นอะไรคะเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะแฟมิลี่มาร์ทพวกนี้ค่ะนะคะหรืออย่างแมคโดนัลล์ค่ะเขาก็ขายแฟรนไชส์นะคะขายแฟรนไชส์40 ล้านค่ะนะคะถ้ามีตังค์40 ล้านเนี่ยไปซื้อแฟรนไชส์แมคโดนัลล์มาเปิดในเมืองเอกได้ค่ะนะคะสัก40 ล้านนะเริ่มต้นลงทุนนะคะแฟรนไชส์เล็กๆลงมาหน่อยค่ะลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะเล็กลงมานิดนึงนะเล็กลงมาเริ่มเล็กแล้วนะคะพวก เคยเห็นไอ้ที่มันเป็นเหมือนแพนเค้กไหมที่อยู่ที่ N&B อะค่ะที่มันเป็นอยู่ที่
เหี้ย V16 เกม
โลตัสนะคะ แพนเค้กขนมโตเกียวอะอารมณ์นั้นอะ
ไอ้เหี้ย
หรือพวกชา ร้านชาทั้งหลายอะค่ะที่มันมีหลายสาขาค่ะพวกนี้คือขายแฟรนไชส์
โอ้ มึงกดลืมรหัสเหรอ
นะคะหรือแม้กระทั่งอะไรคะโรงเรียนสอนพิเศษอะค่ะคุมองนะคะ คุมองก็เป็นแฟรนไชส์มาจากต่างประเทศนะคะมาจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มาเผยแพร่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็ใช้หลักสูตรเดียวกันนี่แหละแต่แปลเป็นภาษาไทยแต่จริงๆเลขมันไม่มีอะไรต้องแปลนะคุมองก็เก่งเรื่องคณิตศาสตร์ถูกปะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะของแฟรนไชส์เหมือนกันก็คือว่าอะไรคะเจ้าของแบรนด์ก็ต้องขายสิทธิให้สอนเขาใช่ไหมอย่างสมมติผู้มองอย่างเงี้ยคุณก็ต้องทำไมคะอบรมคุณครูนะคะให้เขาสอนทักษะการสอนนะคะ แบบฝึกหัดเป็นแบบไหน ลักษณะการตรวจการสอนการจูงใจเด็กกิจกรรมที่เกิดในห้องรวมทั้งโลโก้สัญลักษณ์ป้ายเป้ยอะไรเนี่ยธีมมันจะต้องเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ต้องจ่ายค่าแฟรนไชส์ซี่เนี่ยกลับมาให้เจ้าของแบรนด์เหมือนกันตามปริมาณของยอดขายอะค่ะหัวเด็กอะค่ะต่อหัวจะต้องส่งกลับมาที่สำนักงานใหญ่ที่เป็นเจ้าของแบรนด์
มึงไม่ต้องหรอกมึงกดไอ้นี่กดดูว่า
นะ อันนี้คือแฟรนไชส์ นะ Joint Venture คือการที่สองบริษัทเนี่ยมาร่วมลงทุนกันต่างคนต่างเอาทรัพยากรมาแชร์กันค่ะฉันมีตังค์ฉันมีสาขา
หรือว่า อะไรส่งไปที่มือ
นะฉันมีตังค์แต่ฉันไม่มีสาขาแต่อันนี้มีสาขาไม่มีตังค์มารวมกันเพราะฉะนั้นแกก็เอาของแบรนด์เหมือนกันเนี่ยมาขายในร้านฉันในสาขาของฉันอย่างเช่นอะไรคะการ
ไอ้สัส เหี้ย
joint venture อย่างเช่น Amazon ค่ะกับ
เออ
ปั๊มปตท เห็นอะที่ไหนที่เราไปปตทเราจะเจอ
ไอ้เหี้ยได้กู
Amazon ป่ะได้อย่างนี้นะคะเราก็จะเห็นแบรนด์อื่นๆเริ่มเข้ามาเมื่อก่อนจะมีแบงก์ด้วยเนาะมีธนาคารเข้ามาอยู่ในปตท
เฮ้ย
นะคะนี่ที่จะเห็นบ่อยๆก็จะเป็นพวกอะไรคะวราพรใช่ไหมซาลาเปานะร้านขนมต่างๆเริ่มเข้าไปจอยร่วมอยู่ในนี้เพราะว่าอะไรคะเขาต้องการช่องทางการจัดจำหน่ายอย่างอเมซอนเนี่ยที่โตได้เนี่ยเพราะว่าปตทเพราะว่าปตทมีสาขาเยอะมากก่อนหน้านี้ที่ปตท มีร้านกาแฟไม่ได้ชื่อนี้นะมันมีอยู่แบรนด์หนึ่งชื่ออะไรก็แต่จำไม่ได้แล้วร้านกาแฟที่อยู่ในปตท มันจะแพงๆนิดนึง ตอนนี้เงียบไปแล้วอ่ะชื่ออะไรวะจำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นแบรนด์ที่ดังอ่ะอะไรสักอย่างนึงชื่อไทยๆนิดนึงป่ะ ร้านกาแฟอะไรแล้วมันก็ยกเลิกกันเนาะหมดสัญญากันแล้วอเมซอนนี่โชคดีมากเลยค่ะไปต่อสัญญากับไปผูกได้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโหสาขาปตททั่วประเทศที่ดูสินะคะคุณจะยอดขายคุณนะเป็นอันดับหนึ่งนะคะกาแฟนะคะยอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศนี่คืออเมซอนนะคะแต่เวลาถามว่าเวลากินกาแฟที่ถึงแบรนด์อะไรคนจะตอบ Starbucks แต่กินอะไรกินอเมซอนควรดีใจไหมถ้าเราเป็น Starbucks เราควรดีใจไหมไม่ควรดีใจเนาะ เพราะฉะนั้น Starbucks ต้องทำไงคะโปรโมชั่นสะบั้นหันแหลกค่ะตอนนี้มีโปร1แถม1นะคะชาเขียวใช่ไหม กับชาอะไรนะสักอย่างหนึ่งนะอย่าลืมไปใช้บริการนะเขาจะได้วันหนึ่งเขาต้องขายให้300แก้วนะเขาถึงจะคุ้มทุนนะคุณถ้าขายไม่ถึง300เขาไม่พอค่าเช่านะคะค่าพนักงานค่า fixed cost ทั้งหมดนะคะต่อสาขาต้องเกิน300แก้วถึงจะได้ต้นทุนที่จะเอามาเป็นอะไรคะจ่ายทั้งร้านนะคะค่าพนักงานค่ะไฟค่ะน้ำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงปิดเทอมเจ้าของร้านนี้ค่ะกุมขมับนะคะเพราะยอดไม่ถึง300นะแล้วทำยังไงเขาจะส่งพนักงานนะคะที่เนี่ยไปประจำอยู่ที่ฟิวเจอร์คือคนจะได้ออกไปทำงานนะคะก็คือไปอยู่ร้านหลักๆอะค่ะเหมือน S&P เหมือนกันค่ะช่วงปิดเทอมเขาจะเอาพนักงานเนี่ยหยอดไปอยู่ที่ฟิวเจอร์ ไม่งั้นจมอยู่ที่นี่ไม่ได้ยอดขายค่ะแล้วเขาต้องจ่ายค่าแรงค่ะเขาจะ turnover คนไปทำจุดอื่นเพื่อ save cost ค่ะต่อมาค่ะ direct investment ค่ะ direct investment ก็คือคุณเอาเงินไทยเนี่ยเงินบาทเนี่ยออกจากกระเป๋าเลยค่ะ แล้วไปลงทุนตั้งโรงงานอยู่ในประเทศนั้นเลยไปสร้างโรงงานอย่างเช่นสีไทยซูเปอร์แวร์ค่ะไปตั้งโรงงานอยู่ที่อินเดียเพื่อทำแทนที่จะส่งออกค่ะเพราะว่าภาษีนำเข้าเมลามีนแพงมากสีไทยเลยใช้วิธีอะไรคะหอบเงินค่ะไปตั้งโรงงานค่ะนะคะแล้วก็ทำไมคะกระจายสินค้าทั่วประเทศอินเดียไปเลยซึ่งมันถูกกว่า ค่าภาษีนำเข้าเอาเงินไปลงทุนแต่ว่าอินเดียมันก็มีความเสี่ยงว่าที่คราวที่แล้วเรียนมาใช่ไหมอินเดียมี2ระดับรายได้ใช่ป่ะคือรวยสุดๆกับไม่มีเงินเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไป target กลุ่มคนตลาดบนอย่างเดียวนะคะคือพูดถึงสีไทยคุณอย่านึกแค่ว่ามันทำชามทำแก้วนะมันทำได้มากกว่านั้นนะคุณเห็นแบตเตอรี่รถยนต์ไหมมันใช้พลาสติกครอบใช่ป่ะใช่ไหมมันมีพลาสติกครอบไอ้ตัวแบตเตอรี่นึกออกป่ะนั่นสีไทยก็ทำนะคะผลิตอยู่ที่กัมพูชานะคะรางใส่น้ำอัดลมคุณเห็นป่ะ ก็เป็นพลาสติกนะนั่นก็ผลิตที่กัมพูชาเหมือนกัน
ไม่ใช่นี่คือของมาไอ้ห่าอะไร
และก็กระจายนะคะในภูมิภาคนี้ค่ะนะคะฐานการผลิตก็กระจายอยู่ CLMV เนี่ยค่ะคือแทนที่จะผลิตจากไทยแล้วส่งออก
เออว่ะ อันที่สองมัน ไปที่ รู้เลย
มัน volume มันเยอะค่ะเขาก็เลยไปสร้างโรงงานค่ะโรงงานไม่ได้มีแค่อินเดียนะ
มันไม่มีเซนส์ เออเนี่ย
มีอยู่ใน CLMV ด้วย
ไม่ชิบหายเลย
นะคะ ทีนี้ตรงนี้กาดอกจันนะคะแล้วตัวเลือกเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะแต่เราต้องเข้าใจ
เรื่องอะไร ไม่ใครจะกล้าบอกว่า มา
concept ไม่ยากค่ะก็คือว่า Marketing Program มันจะมีอยู่4โปรแกรมด้วยกันให้คุณเลือกค่ะมีอยู่4แนวทางค่ะว่าคุณควรจะทำตลาดแบบไหนในต่างประเทศค่ะนะคะเราดูแกนตั้งก่อนก็คือรู้จักคำว่าโปรโมชั่นไหม
แนวทางตายก่อน ไอ้ที่แบบ เกี่ยวกับกูคนที่สองเนี่ย
โปรโมชั่นคืออะไรโปรโมชั่นคือเรียน marketing มาแล้วโปรโมชั่นคืออะไรวะ ลดราคาอย่างเดียวป่ะไม่ใช่โปรโมชั่นหมายถึงการส่งเสริมกระตุ้นให้ลูกค้าซื้อซึ่งมีเครื่องมืออะไรบ้าง1โฆษณา2อะไรคะประชาสัมพันธ์ใช่ไหมแล้วอะไรอีกประชาสัมพันธ์พนักงานขายใช่ไหมแล้วอะไรอีกการส่งเสริมการขายเช่นที่เรารู้จักกันดีลดแลกแจกแถมนี่คือความหมายรวมกันค่ะว่าโปรโมชั่นรวมถึง event marketing ด้วยนะคะอีเวนต์คือจัดอีเวนต์เปิดตัวเปิดงานนู่นนี่นั่นนี่คือโปรโมชั่นนะคะช่องที่1ตรงนี้ค่ะแปลว่าอะไรคะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นค่ะทำเหมือนเดิมในประเทศทำยังไงไปต่างประเทศก็ทำเหมือนเดิมก็คือไม่เปลี่ยนแปลงกับอันนี้อะไรคะปรับเปลี่ยนการทำโปรโมชั่นตามตลาดแต่ละประเทศนะคะนี่คือ2กลยุทธ์นะกลยุทธ์ที่1คืออะไรนะไม่เปลี่ยนเลยนะคะอยู่ในประเทศโฆษณายังไงส่งออกก็โฆษณาเหมือนเดิมนะคะไปทำตลาดต่างประเทศก็เหมือนเดิมแต่อันนี้มีการปรับต่อมาค่ะแกนนอนนะคะแกนนอนเราพูดถึง
อืม นอนได้เลย
Product ค่ะ นะคะ Product แบบที่1ค่ะก็คือส่งออกไปในรูปแบบหรือนะคะทำการค้าในรูปแบบเดิมก็คือ Product ในประเทศจำหน่ายรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงส่งออกก็เหมือนเดิมคือไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลยอันที่2ค่ะมีการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับแต่ละประเทศและอันที่3ค่ะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาเลยโดยไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันจึงมีอยู่ทั้งหมด5กลยุทธ์ด้วยกัน ช่องที่1ค่ะเราเรียกว่า State Extension นะคะหมายความว่าอะไรคะ Product แบบเดิมส่งเสริมการขายแบบเดิม ไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะคะดูช่องที่2ค่ะเงยหน้าดูนิดนึง Product เหมือนเดิมแต่การโฆษณาเปลี่ยนไป อันที่3ค่ะ ปรับปรุงผลิตภัณฑ์แต่โฆษณาส่งเสริมการขายยังเหมือนเดิมและแบบที่4ค่ะปรับทั้งผลิตภัณฑ์ปรับทั้งการส่งเสริมการขายค่ะ
ลม ที่ผมมาดูที่คุณเยอะเลย
นะคะและช่องที่5คือพัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งหมดไม่เกี่ยวกับของเดิมเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่5ช่องและเราต้องดูตรงนี้ค่ะตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะอันที่1ค่ะ State Extension แปลว่าอะไรครับ State Extension เมื่อกี้อ่านภาษาไทยอาจารย์นี้ผลิตภัณฑ์เป็นไงเหมือนเดิมแล้วอะไร อะไรอีกอ่ะช่วยกันอ่านหน่อยสิส่งเสริมการตลาดก็เหมือนเดิมทุกอย่างเดิมหมดงั้นแปลว่า Maybelline นะคะที่นิวยอร์ก
น้องก็โมงเหี้ย ตีห้า
Product ก็เป็นแบบนี้ค่ะโฆษณาก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นทำไมคะ มาจำหน่ายในประเทศไทยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงคุณภาพหรือคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์เลย นะคะก็คือขายเหมือนกันทั่วทุกตลาดค่ะโฆษณาก็คือใช้พรีเซนเตอร์คนเดียวแล้วทำไมคะเปลี่ยนเสียงพากย์เอาอันนี้เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาฝรั่งเศสนะคะแค่นั้นเองค่ะนะคะเราจะสังเกตว่าถ้าคุณใช้กลยุทธ์แบบนี้เนี่ยพรีเซนเตอร์คุณจะต้องเป็นคนที่รู้จักทั่วโลกหรือต้องเป็นความสวยที่เป็นสากลนะคะคือต้องเลือกผู้หญิงที่มีความสวยเป็นสากลนึกออกป่ะบางครั้งเราจะเห็นว่ามันจะเป็นพรีเซนเตอร์คนไทยบ้างเป็นฝรั่งบ้างนึกออกป่ะสลับกันไปมาแต่หน้ามันต้องสื่อความเป็นสากลเพราะว่าเราไม่ปรับผลิตภัณฑ์ นะคะนี่คือแบบที่หนึ่งนะคะแบบที่หนึ่งนะ State Extension คล้ายๆกับอะไรคล้ายๆกับเป๊ปซี่อะค่ะไม่ปรับเห็นป่ะเรากินบ้านเราก็รสชาติเนี้ยค่ะไปกินที่เมืองจีนก็รสชาติแบบเนี้ยแล้วพรีเซนเตอร์ของเป๊ปซี่ก็จะเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกที่เรารู้จักเช่นนักฟุตบอล นักร้อง ดาราที่มีชื่อเสียงที่มันเป็นสากลนะคะไม่ใช่เป็นระดับ local รู้จักนะแต่เป็นคนทั้งโลกรู้จักนะคะต่อมาที่สองค่ะอ่านที่อะไรปรับคะ Product เหมือนเดิมแต่อะไรนะ แต่การส่งเสริมการตลาดปรับเปลี่ยนไปเนื่องจากเหตุผลนะคะว่าไฮเนเก้นนะคะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ถูกห้ามโฆษณา ในสื่อโฆษณาก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ต่างประเทศเขาไม่ได้ห้ามโฆษณาแต่บ้านเราห้ามดังนั้นถ้าไฮเนเก้นจะทำตลาดในประเทศไทยจึงไม่สามารถเทเบียร์รินให้ดูว่าน่าดื่มได้นะคะมาหลายสิบปีแล้วค่ะนะคะตอนสมัยเด็กๆเราจะเห็นว่ายังรินให้เห็นนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีมานานแล้วด้วย นะคะดังนั้นการทำการตลาดในประเทศไทยควรจะต้องทำในแนวไหน ก็ต้องเป็นแนวเพื่อความบันเทิงค่ะ entertainment ค่ะเพื่อสังคมสังเกตไหมพวก
ไอ้เหี้ย เออ
100 อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูตัวห้านัดแล้ว
พวก Regency มันจะ ส่งเสริมทรัพยากรธรรมชาติแมกไม้นู่นนี่นั่นใช่ไหม หรือทำอะไรเพื่อสังคมเนี่ยว่าหรือทำ music entertainment อย่างเช่นจัดคอนเสิร์ตพวกนี้
ไอ้ที่โลดมันคนเดียวไม่ไอ้ ขึ้นหลังหรืออะไร
แล้วก็ต้องโฆษณาโดยที่จะต้องไม่เห็นเบียร์แต่ต้องให้รู้ว่าเป็นไฮเนเก้นนะคะเพราะฉะนั้นการทำตลาดในประเทศเราจึงทำยาก
ไอ้ต้นไม้อยู่หน้าประตู
กว่าปกติ นะคะยากกว่าปกติที่ถ้าเป็นบุหรี่ทำไมคะห้ามโฆษณาทุกสื่อปิดอีกต่างหากที่ร้านค้ายังต้องให้ปิดเลยใช่ไหมนะคะบ้านเราเป็นแบบนี้แต่ถ้าต่างประเทศเขาไม่ได้ห้ามนะคะ Product Adaptation แปลว่าอะไรคะอะไรเปลี่ยนคะคราวนี้ช่วยอ่านตารางให้อาจารย์หน่อยคุณเปิดตารางไว้ดูด้วย คราวนี้อะไรเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เปลี่ยนแต่การส่งเสริมการตลาดไม่เปลี่ยนค่ะนะคะอันนี้นะคะแม็กมหาราชาเลยนะถ้าแปลเป็นไทยบ้านเราก็บิ๊กแม็กเนี่ยค่ะมหาราชาบ้านเขาแปลว่าบิ๊กไง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Product ที่ปรับค่ะในประเทศอินเดีย นะคะปรับตามอะไรคะ ท้องถิ่นความชอบค่ะบ้านเรามีอะไรคะแม็กอะมีเมนูอะไรประหลาดประหลาดคะแม็กกะเพราพริกแกงโจ๊ก
เฮ้ยยัง ดูสนามบอล
ใช่ป่ะ มี
มึงดู
รสชาติอะไรนะหม่าล่าหรืออะไรพวกนี้ซึ่ง
มาโปรตุเกส
บ้านอื่นเขาไม่มีนะมีเฉพาะบ้านเรานะนั่นแปลว่าอะไรเราปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เพื่อให้เข้ากับคนในท้องถิ่นนะคะเราจะเห็นตัวอย่างอย่างเช่นพวกแมคโดนัลล์
เวอร์เท่าไหร่วะ ตลาดเมา เมื่อคืนก็มาจาก เหมือนเดิม
KFC ใช่ป่ะ
แล้วเสาไปไหนเรา
นะที่มีเมนูแปลกๆที่มันเป็นคนไทยแน่ๆเช่นปาท่องโก๋จิ้มนมข้น
อันนี้มัน เกิดก็เลย ไม่ก่อนไม่มี
มันมีที่นี่ที่เดียวนึกออกปะนะคะ หรือถ้าเป็นที่จีนเนี่ยค่ะแม็กเขาก็จะมีอะไรคะน้ำเต้าหู้
เซล ดี
ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นจะมีข้าวปั้นค่ะ
คนเดียวก็ได้แต่ว่า
ข้าวปั้นจะเข้ามาเกี่ยวข้องละเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่เป็นข้าวปั้นอะไรประมาณนี้เพราะว่าอะไรคะรสนิยมคนญี่ปุ่นคนจีนจะบริโภคของไม่เหมือนกับไทยเช่นกันนะคะ
ไม่ก็คุณตัวโปเกมอนหลายตัว ดูโปเกมอน หลังซูมดูได้ ตัวหลัง ตัวอยู่ตัว ร้อยกว่า
การที่เราทำแบบนี้เพราะอะไรเขาต้องการ
ไม่มี ก็ของขึ้นยากเนี่ยเว้ย
เข้าถึงค่ะคนในท้องถิ่นเพิ่มขึ้นต่อมาค่ะ Product Invention ค่ะกลุ่มนี้คือพัฒนาขึ้นมาใหม่เลยนะคะโดยการรวมตัวของเครื่องสำอางแล้วก็แบรนด์ Sanrio นะคะ Hello Kitty ทำ Product ขึ้นมานะคะแล้วก็จำหน่ายซึ่งแน่นอนว่า target อันนี้เนี่ยก็จะเป็นวัยรุ่นใช่ไหมเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะไม่ใช่ผู้หญิงเป็นผู้ใหญ่ออฟฟิศทำงานแล้วนะคะที่เปลี่ยน
เหนื่อยเว้ย
target ใหม่การสื่อสารก็ต้องเป็นอีกหนึ่งรูปแบบเลยนะคะแต่ทีนี้เรามาดูว่าการจัดองค์กรทางด้านการตลาดโดยปกติค่ะถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเริ่มต้นส่งออกเพิ่งเริ่มต้นทำตลาดระหว่างประเทศเนี่ยเราก็ยังคงใช้นักการตลาดหรือ
นี่ว่าไป เลย อะไรแล้วก็เที่ยอะไร เหี้ยเหี้ย เละไอ้เหี้ย
marketing คนเดิมเพียงแต่ว่างานเขาจะเพิ่มขึ้นคือไปดูตลาดต่างประเทศเพิ่มหรือเราอาจจะทำไมคะ
โง่เลย หน้า
เราอาจจะสร้างแผนกใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะค่ะเพราะฉะนั้นบางบริษัทอาจจะมีการรับนะคะฝ่าย Marketing ที่เป็น International Marketing ค่ะคอยหา
เจ็บด้วยเหรอมันเจ็บบ้างอยู่แล้ว บาซิโล ก็บาซิโลก็เจ็บ
ลูกค้าในต่างประเทศคอยไปทำตลาดหาช่องทางการจำหน่ายเพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้ค่ะเขาอาจจะมีการจ้างชิปปิ้ง
ไม่
เพื่อทำการผลักวิธีการ
แอคมีตัว
เองในบริษัทเพราะมันจะประหยัดกว่าการไปจ้างชิปปิ้งเป็นเที่ยวๆค่ะพวกนี้จะดีลกับ
ซาลารี่ไม่มีจริง
freight เจ้าประจำทำสัญญาระยะยาวนะคะก็คือการส่งออกนำเข้าอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในแผนกจึงต้องบริหารจัดการกลยุทธ์ทุกอย่างด้วยตัวเองเช่นเรื่องการกำหนดแคมเปญการโฆษณาในต่างประเทศนะคะการสร้างแบรนด์การกำหนดกลยุทธ์การตลาดนะคะการวิจัยเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะการปรับปรุงผลิตภัณฑ์รวมทั้งการใช้สื่อทางอินเทอร์เน็ตอย่างเช่นการมีเว็บไซต์มีช่องทางในการติดต่อกับผู้ขายนะคะ
ไป อินเตอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำไมมันเงียบๆวะ